โอ้โห ทุกคนก็ดูเด็กครับ ฟาร์ม auto เลยอะครับ ก็ใครที่สนใจสคริปต์นี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวนะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับ คลิปนี้จนจบเลยนะครับ ก็เจอกันครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปเรามาดูเว็บขายโปรกันดีกว่า มีโปร Roblox และตัวรันสคริปต์ขายและมีโปรเกมอื่นๆด้วย
That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม N2 Guardian นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแจกโปร map Ro-Slayers นะครับ ก็เป็น map แนวดาบพิฆาตอสูรนะครับ หรืออนิเมะอะไรวะเนซึโนะไยบะนะครับ ก็นะครับ map นี้ผมเห็นเปิดมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ที่ผมไปลองเล่นมาว่า map นี้สนุกไหมก็สนุกพอตัวเลยนะครับ สำหรับสายที่ชอบฟาร์มเวลหรือว่าฟาร์มอะไรต่างๆนะครับเนาะ นะครับ ส่วนสคริปต์วันนี้นะครับ ก็มี auto farm อะไรต่างๆ เช่นเคยอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูใน map เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมได้ทำการเข้าสู่ map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็หรือเปิดตัว run ขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ อ้าวเมาหายไปไหนอ้าวทุกคนอ้าวเมาหาย โอเคนะครับ ก็เปิดตัว run สคริปต์ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด inject ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกด Ctrl V เพื่อวางสคริปต์เลย ทำไมวางสคริปต์ไม่ติด แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาสคริปต์ไปก่อน โอเคครับ ผมไปเอาสคริปต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการกด inject อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกด Ctrl V เพื่อวางสคริปต์เลยนะครับ ก็ใครที่อยากโหลดสคริปต์นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะ โอเค กด run ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้น เห็นไหม overpower มานะครับเนี่ย ขึ้นแบบนี้มานะครับ นะครับ นี่คือเมนูนะครับ ก็จะมี teleport นะครับ teleport แล้วก็ anti AFK แล้วก็ kill player อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด anti AFK ไว้ก่อนนะ แล้วก็ max walk speed นะครับ ปึ๊บ จะวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็ว ต่อไปนะ ฟังก์ชัน auto farm นะครับ ก็ นะผมจะฟาร์มพวก all demon นะครับ กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมชักดาบก่อน ครับ เดี๋ยวเขาจะตีเองให้นะครับ ทำไมไม่ตีเองให้วะ เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ เห็นครับ ก็จะฟาร์มแบบนี้เลยครับ เวลาเราฟาร์มเสร็จนะ มันก็จะกลับมาตรงจุดเกิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปฟาร์มให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเปิด auto farm แบบนี้ไว้ทั้งคืนก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากฟาร์มนะ ก็ตอนนี้ก็นั่งฟังเพลงกันชิวๆไปเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับ เช่นเสียงพัดลมว่าเสียงลมอะไรเข้ามานะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อไมค์ใหม่เข้ามาแล้วครับ อาจจะได้ยินเสียงที่แปลกๆไปนะครับ จากไมค์นี้นะที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือไมค์หูฟัง Razer นะครับ เห็นไหมทุกคนก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆ auto อะไรให้เองนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เวลก็จะอัพแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวฟังก์ชันต่อไปนะครับ เช่น ฟังก์ชัน teleport นะครับ เช่นเราจะวาร์ปไป หาคุณอะไรเนี่ย ก็จะวาร์ปไปได้เลยนะครับ เห็นไหม ปึ๊บไปจุดที่3ที่4อะไรก็ได้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ วาร์ปหา พวก demon อะไรต่างๆครับ มาซื้อของอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย โอเคครับ ก็สคริปต์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ซื้อ ไม่ใช่สนใจโหลดสคริปต์นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน N2 Guardian ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีทั้งโปร PUBG นะครับ แล้วก็โปร Team Fortress นะครับ และ PUBG Mobile ลงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสคริปต์ก็มีสคริปต์ One Piece One Piece อะไรนะ One Piece Road แล้วก็ Linoria นะครับ Linoria ครับ ก็คือเป็นโปร Aimbot ที่ใช้ได้ทุก map นะครับ ว่าคุณจะใช้ map นี้ หรือว่าใช้ map ไหนนะครับ ก็สามารถรัน Aimbot ได้ทุก map เลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย